ครับผมลาเต้ครับวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ พี่ลาเต้ไม่เจอกันหลายวันเลยใช่ไหมคะเนี่ยั
คร บ
โอ้พี่ลาเต้มีกิจกรรมเยอะเหรอคะช่วงนี้
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ว่างได้มาไลฟ์บอกเอ่อแนะนำสินค้าใหม่ด้วยเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าสินค้าเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้
ครับ
วันนี้พี่ลาเต้มาแนะนำอะไรคะ
นี่เลยครับชุดโต๊ะอ่านหนังสือคละสีครับ
อ๋อโต๊ะอ่านหนังสือมีสีเหลืองแล้วก็สีเอ่อพาสเทลเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตัวนี้มันพิเศษยังไงคะพี่ลาเต้
ครับนี่เลยครับตัวนี้นะครับจะเป็นทั้งโต๊ะได้นะครับแถมยังเป็นชั้นวางหนังสือได้อีกด้วยคร
อ๋อั
บ
โต๊ะอันนี้คือเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังเป็นชั้นวางหนังสือได้ด้วย
ครับแถมยังแถมเก้าอี้มาให้ด้วยนะครับ
อ๋อมีเก้าอุ้ยเก้าอี้น่ารักจังเลย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เวลานั้นก็คือยังไงคะเวลาจะเป็นโต๊ะชั้นวางหนังสืออ๋อหมุนกลับด้าน
ใช่ครับ
ด้านนี้ก็คือถ้าน้องๆมีอะไรคะมีหนังสือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็สามารถหมุนกลับมาวางได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้มันยังพิเศษยังไงได้อีกไหมคะเนี่ย
ครับตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับเป็นกระดานครับ
เอ้าเหรอคะเปลี่ยนยังไงคะ
นี่เลยครับตัวนี้นะครับ
ไหนลองทำให้ดูสิคะโอ้โหมันทำไมเลิศจังเลย
นี่ค่ะเป็นแบบ two in one เลยครับ
อ๋อคือเมื่อกี้ได้โต๊ะเขียนหนังสือแล้วได้ชั้นวางหนังสือแล้วแล้วยังเป็นกระดานได้อีกเหรอคะ
ใช่ครับแถมยังแถมปากกามาให้ด้วยนะครับ
อ๋อก็คือวิธีการทำให้เป็นกระดานต้องทำยังไงคะลองบอกแม่ๆหน่อยค่ะ
นี่เลยครับ วิธีการทำให้เป็นกระดานนะครับให้เราหมุนตรงนี้ออกก่อนนะครับเป็นตัวล็อกนะครับ
อ๋อคลายล็อกตรงนั้นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ครับอันนี้คือเป็นกระดานแล้วนะครับ
อ๋อแม่แม่ดูอยู่ไหมคะมันเลิศและวิเศษมากเลยนะคะแม่จ๋า
ครับตอนนี้นะครับคือเป็นกระดานนะครับแล้วเราก็พลิกมาแบบนี้ก็เป็นโต๊ะครับ
ค่ะ อ๋อ อุ้ยง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ครับพอเป็นโต๊ะเสร็จปุ๊บแล้วก็พลิกมาแบบนี้ก็กลายเป็นกระดานครับ
โอ้แล้วมีอุปกรณ์ในการไอ้วาดวาดอะไรไหมคะ
ใช่ครับนี่เลยครับเป็น
มีมีมีเขาเรียกปากกาแล้วก็มีแปรงลบที่หัวด้วย
ปากกาครับ ใช่ครับนี่ครับ
เขียนได้จริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลบได้จริงโอ้โหแม่จ๋า มันคุ้มมากเลยโอ้ยังไม่ได้บอกราคาแม่แม่เลย
ครับตัวนี้นะครับจากราคาปกติอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับวันนี้ลดให้เหลือเพียงแค่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เป็นไงคะมาลดไหมคะ เหรอคะ โอ้ โหแม่จ๋าถูกที่สุดเลยแม่จากเก้าร้อยเก้าสิบวันนี้พี่ลาเต้มาแนะนำตัว ให้เพียงหกร้อยห้าสิบ
คร
แต่แม่ต้อังทำยังไงกันก่อนบ้าง
บ ต้องกดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอไปให้พี่แอดมินดูนะคร
อ๋อัแม่ต้องแชร์ให้พี่เต้ก่อนใช่ไหม
บ ใช่ครับ
แม่จ๋าแม่ ต้องแชร์พี่เต้ก่อนนะคะ แชร์พี่เต้แล้วพี่เต้ขายถูกมากเลยจาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขายแค่ หกร้อยห้าสิบ
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้เนื้องานมันเป็นเอ่อวัสดุทำมาจากอะไรคะ
พลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกที่คุณภาพดีมากๆด้วยครับ
โอ้ เป็นพลาสติกเช็ดทำความสะอาดต้องง่ายด้วยสิคะอย่างนี้
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะแม่จ๋ามันน่ารักมากเออ
ครับ
โต๊ะเขียนหนังสือหน้าแพนด้ากุ๊บกิ๊บเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ
ครับ
แล้วยังน่าใช้ด้วย
ครับ
มีสักตัวหนึ่งน่าจะขยันทำกันบ้านนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นได้หลายอย่างเลยครับ เป็นทั้งชั้นวางหนังสือ เป็นทั้งโต๊ะเขียน เป็นทั้งกระดาน อู้
โอ้ยสุดยอดไหนลองเอามาวางหนังสือวางยังไงคะลองวางให้แม่ๆน้องๆดูหน่อยค่ะ
สารพัดเลยครับ ครับ
เวลาวางนะคะ วางหนังสือวางยังไงเอ่ย
นี่ครับ
ค่ะโอ้โหเรียกว่าไม่ต้องอ้าว <laughs> มีที่ล็อกให้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อมีชั้นวางตรงนั้นให้ด้วยอ๋อรู้แล้วค่ะพี่เขาใส่กลับด้านแน่เลยเพราะมันจะต้องมีตัวล็อกมันต้องมันต้องมีตัวล็อกอยู่ใช่ไหมคะ
เอาตัวนู้นมาวาง
อ๋อเราเอาตัวนั้นสิคะอ่าร้านอยู่ที่ไหนคะ
ครับร้านนะร้านของเรานะครับ อยู่ที่ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ
อ๋ออยู่ที่ประตูน้ำขอนแก่นอยู่ตรงริมถนนมิตรภาพ
ใช่ครับนี่เลยครับ
ตรงทางเข้าประตูน้ำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รถแบตเตอรี่จักรยานสิบแปดนิ้วมีทุกอย่างเลยจ้าพี่จ๋าแม่จ๋า
ครับแถมของเล่นยังเยอะด้วยนะครับมีบัวขายด้วยนะครับ
น้องจ๋า โอ้โหเยอะเลย <laughs> มีบวกขายด้วยสนใจสินค้านอกเหนือจากนี้นะคะยังคิดว่าเอ้ยตอนนี้มีโต๊ะเขียนหนังสือแล้วแต่อยากได้ตัวอื่นสามารถคุยกับพี่แอดมินหลังไมค์ได้เลย
คร
ค่ะสันใจแชทเข้าไปในกล่องข้อความได้เลย
บ ใช่ครับ
อ่าวันนี้พี่ลาเต้จะขอแนะนำโต๊ะเขียนหนังสือ ทรี in วัน ให้ก่อน
ครับ
แล้วมีทั้งหมดสองสีใช่ไหมคะ
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
คร
สัไตล์เดิมมีแบบไหน
บ
หิ้วได้ด้วยไหม
บ้างคะอ่า
นี่ครับตัวนี้ครับเบามากด้วยครับ
อ๋อตัวนี้ไม่หนักนะคะสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะรถแบตเตอรี่รถจักรยานนะคะพี่แอดมินคะอ่าทัก inbox หาคุณกนกวรรณหน่อยนะคะคุณกนกวรรณสนใจรถรถอะไรนะคะรถขัดไถใช่ไหมคะความหมายนะคะ